ตอนนี้ไปก็เกี่ยวกับเรื่องธรรมปฏิบัติชีวิตของคนเรานี่เป็นของไม่เที่ยงความตายเป็นของเที่ยงแต่ว่ามันจะตายวันไหนไม่มีใครมาบอกข่าวให้ทราบดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงได้ทรงตักเตือนพุทธบริษัททั้งหลายให้เตรียมตัวไว้เสมอ บุคคลผู้ไม่เตรียมตัวไว้เสมอนั้นทรงถือว่าเป็นผู้ประมาทในชีวิตเพราะคนที่ไม่เตรียมตัวไว้เสมอนี่มันก็ปล่อยให้กีเลสเขาครอบงำจิตใจทำให้ลืมบุญกุศลทำให้ลืมความดีไปคันเผื่อว่าไปตายลงในขณะนั้นแล้วก็ขาดทุนอนะ่ะตายลงในขณะที่จิตใจเป็นอกุศล จิตใจไม่ได้ตั้งอยู่ในกุศลธรรมเขาว่าความตายมันไม่แน่นอนอย่างว่านั้นบางทีมันไม่ทันได้รักษาเยียวยาอะไรกันสักหน่อยเกิดหัวใจวายขึ้นภายในชั่วโมงนั้นก็ไปเลยหรือไม่ถึงชั่วโมงซ้ำมานี่เละมีอยู่เยอะแยะดังนั้นให้พากันเตรียมตัวไว้เสมอเสมอ เตรียมใจของตนไว้ว่าใจของตนเป็นอยู่างไรในขณะนี้มันรู้แจ้งในขันห้านี่อยู่หรือ,อยังมันปรงมันวางขันห้านี่อยู่เสมอหรือว่าไงหรือมันสำคัญว่าขันห้านี่เป็นตัวเป็นตนอยู่อย่างนั้นเหรออันนี้นะ เราจะต้องนำริตรีตองอยู่เสมอเสมอ,อมเตรียมตัวไว้เพราะว่าจิตนี่มันหลงไปยึดขันห้านี่หลงไวจริงๆนั่นนะการที่เข้าไปยึดขันห้านี่แหละมันเป็นภัยอย่างร้ายแรงมันทำให้กิเลสสัณหาบาปประทำต่างๆนั้นมีกำลังกล้าขึ้น ถ้าผู้ใดฝึกจิตสอนจิตของตนปล่อยวางขันหานี่อยู่เรื่อยไปนี่มันก็ทำให้กิเลสตัณหาบาปประธรรมนี่อ่อนกำลังลงไปเรื่อยๆมันเป็นอย่างนั้นเพราะว่ากิเลสตัณหาบาปประธรรมก็ใจนี่เป็นผู้สร้างขึ้นไม่ใช่ว่ามันเกิดมาเองของมันนะมันมันเกิดเองมันไม่ได้กิเลส ตันหาบาปประธรรมต่างๆหมดเนี่ยใจนี่สร้างมันขึ้นมาต้องเข้าใจอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเมื่อบคุคคลใดมาสำรวมใจนี่อยู่เสมอเสมอมีสติสัมปชัญญะคอยระมัดระวังความคิดความนึกความรู้สึกต่างๆนี่นะต้องมีสติกำหนดรู้ไปทุกระยะระยะไปรู้อย่างไร รู้ว่าความคิดความนึกต่างๆนี้เกิดขึ้นแล้วดับไปไม่มีตัวไม่มีตนไม่มีอะไรเป็นสัญลักษณ์บอกว่าความคิดน่ะมันมีรูปร่างอย่างนั้นเป็นตัว,เป,ตวเป็นตนอย่างนี้ไม่มีแต่ถ้าบุคคลไม่เพ่งพิจารณาดูให้ถีท่วนแล้วมันคล้ายๆกับมันมีตัวจริงๆความคิดอันนั้นะ เพราะเหตุนั้นมันถึงได้ดิ้นรนไปตามความคิดนั่นแหละคนเรานี่นะแต่ถ้าเพ่งดูด้วยสมาธิด้วยปัญญาจริงๆแล้วนั้นไม่มีไม่มีแก่นฐานไม่มีอะไรเป็นเป็นสิ่งที่เราจะต้องหมุนไปตามเพราะามันเห็นเช่นความคิดอย่างนี้นะมันเกิดขึ้นแล้วดับไปเกิดขึ้นแล้วในขณะนั้นก็ดับไปในขณะนั้นแหละ ไม่ใช่มันจะยืดเยื้อไปนะแต่ว่าใจนี่สิากไปยินดียินร้ายกับความคิดนั้นแล้วมันเลยเกิดเป็นภาพต่างๆขึ้นมาตามจินตนาการของจิตที่มันคิดมันปรุงขึ้นมานั่นนะทีนี้ถ้าว่าจิตคิดอะไรขึ้นมาแล้วมันกำหนดรู้เท่าความคิดตัวเองเห็นว่ามัน ไม่มีตัวตนไม่มีแก่นสารอะไรมันเกิดขึ้นแล้วมันก็ดับไปกำหนดรู้ตามอย่างนี้เรื่อยไปมันก็ไม่มีภาพอะไรที่จะมาหลอกหลอนจิตเพราะว่าจิตไม่ปรุงไม่แต่งมันมันมันเห็นแต่มันเกิดแล้วมันดับไปเฉยนะมันไม่มีเรื่องอะไรจะมาปรุงแต่งให้เกิดเป็นดีเป็นชั่วเป็นบาปเป็นกรรมอะไรขึ้นมาเออ หรือว่าให้เป็นความรักความชังขึ้นมาไม่มีแต่ที่มันมันปรุงแต่งขึ้นให้เกิดเป็นความรักความชังนั้นก็เพราะมันคิดขึ้นมาแล้วโดยสําคัญของคิดเราเป็นตัวเป็นตนตขึ้นมามันถึงได้เกิดความรักความชังขึ้นอันนี้สําคัญมากทีเดียวเพราะฉะนั้นในสติปัฏฐานธรรมทั้งสี่พระพุเทธเจ้าจึงได้ทรงสอนให้ หัดระลึกเข้าไปให้มันลึกให้มันละเอียดเข้าไปโดยลําดับนั่นหละทีแรกก่อระลึกย่างหยาบไปก่อนเช่นระยึกระลึกตามอริยบอยืนเดินนั่งนอนกินดื่มพูดจาอะไรก็ให้มีสติระลึกได้สัมปชัญญะรู้ตัวว่าตนทําอะไรอยู่ตนพูดอะไรอยู่ตนเดินไปยืนอยู่นั่งลงนอนลง อะไรหมดนี่นะกำหนดรู้อิทธิยบบทอันนี้ไปเรื่อยๆมาดิขั้นที่หนึ่งนะอันนี้นะขั้นที่สองมาดิขั้นที่สองนี่ก็กำหนดเข้าไปภายในร่างกายกว่านี้ระล,ะลึกเข้าไปภายในร่างกายไปเพ่งร่างกายอันนี้จนเกิดอุกหานิมิตขึ้นมานั่นแหละ โอคฮาณิมิตคืออะไรคือนิมิตติดตาเมื่อเพ่งเข้าไปแล้วก็จะเห็นอวัยวะน้อยใหญ่ต่างๆก็จะเห็นน้ำเลือดน้ำเลื้องน้ำน้องเห็นอะไรต่ออะไรอยู่ภายในร่างกายอันนี้นะนั่นหลยรวมความแล้วก็เลยว่าจะเห็นอสุภะกรรมาฐานขึ้นมาเพราะภายในอวัยวะภายในนี่เราจะเห็นได้ อย่างอวัยวะภายในของวัวควายช้างม้าอะไรพวกนั้นนะนั่นนะเขาทำแหลกออกไปแล้ว <ừ> ใส่กับกองหนึ่ง <ừ> ตับกระกองหนึ่งไตกระกองหนึ่งอย่างนี้นะปอดก็เป็นอีก,กองหนึ่งแล้วก็มีน้ำเลือดน้ำเหลืองไหลออกไป <ừ> ไม่มีอะไรสะอ,อาดสักหน่อยเดียวอวัยวะน้อยใหญ่ของสัตว์เหล่านั้นก็ดี แม่ของคนก็ไม่แปลกกันเลยกับสัตว์นี่แหละมันก็อันเดียวกันนั่นแหละต่างแต่หยาบไปละเอียดก,กันเท่านั้นเองเนี่ย <c oughs> ดังนั้นนะสตินี่มันต้องระลึกเข้าไปดูอวัยวะร่างกายต่งตางๆวันนี้ให้มันเห็นให้มันเป็นภาพปรากฏขึ้นในใจนั้นนะ <c oughs> ใจนั้นมันจะได้ มองเห็นว่าเออเอวัยวะร่างกายต่างๆวันนี้ไม่มีอะไรสวยงามไม่มีอะไรเป็นแก่นเป็นสารสักอย่างเดียวเลยอย่างนี้นี่มันจะเป็นเหนื่อยแ้คลายความยินดีพอใจในรูปในกายอันนี้ออกไปเปาะเนืงอเนี่ยนี้แหละเอาสติตรงนี้มันแก่กล้าพอสมควรแล้วอย่างนี้ก็สติระลึกเพ่ง อาตภาพร่างกายอันนี้กระจายออกไปให้มันเป็นธาตุมานี่นะนั่นเนี่ยเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมเป็นอากาศธาตุเป็นวิญญาณธาตุวิญญาณธาตุคือความรู้ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจมูนี่ความรู้ต่างๆหมูนี่เป็นสภาวธาตุเป็นธาตุอันหนึ่งไม่ใช่เป็นตัวเป็นตนอะไร ช่องหูช่องจมูกช่องปากเป็นตน้นอันนี้ท่านเรียกว่าอากาศธาตุคือช่องว่างที่มีอยู่ในกายม,มันก็มีแต่สภาวะธา,าตุมีแต่ธาตุหกเท่านี้แหละแล้วธาตุอื่นที่ละเอียดไปกว่านี้ก็หักมีอยู่หรอกแต่ว่าธาตุที่ส่วนหยาบอันนี้เห็นได้ง่ายมันก็มีอยู่หกเท่านี้เองน,ะนั่นแหละ สตินี่มันจะต้องระลึกกำหนดรู้กายอันนี้ให้ให้เป็นสภาวะธาตุไปแบบนี้นะนั่นเนี่ยเมื่อมันเพ่งเห็นสภาวะธาตุแจม่มแจ้งไปแล้วมันก,มนก็มันก็รู้ชัดเลยว่าตัวตนไม่มีเราเขาไม่มีมีก็มีโดยสมมุต,ติสังขาสสมมติว่ากันเอาเฉยๆแต่เมื่อจิตวิญญาณออกจากร่างอันนี้ไปแล้ว ไม่เห็นมีอะไรแบบนี้นั่นนี่มันก็กลายเป็นแต่เพียงธาตุดินธาตุน้าธาตุไฟธาตุลมไปเท่านั้นอืมหาเขาหาเราไม่พบแล้วไม่มีนี่นะการเจริญสติปัฏฐาน,นสี่เนี่ยเราเจริญเป็นขั้นเป็นตอนไปจนไป,าาานจนไปถึงสภาวาธรรมแล้วจนไปถึงสภาวธรรมแบบนี้ธรรมอารมณ์ที่เกิดขึ้นกับใจ ดีบ้างชั่วบ้างไม่ดีไม่ชั่วบ้างหมนี่ทำที่ดีที่เป็นกุศลก็มีเยอะแยะ <c oughs> ทำที่เป็นกุศลนี่เช่นอย่างความไม่โลภความไม่โกรธความไม่หลงหมนี่มันมันก็ล้วนแต่เป็นทำที่เป็นกุศลทั้งนั้นเลยอ่านั่นแหละ ทำที่เป็นอกุศลกับความโลภความโกรธความหลงสามประการนี้เป็นอกุศลอันนี้เมื่อแจกกุศลน,นี่ออกไปแจกอกุศลนี่ออกไปมันหลายทีนี้นะกิริยาอาการของกุศลน,นั้นมันมีมากมายเหมือนกันกิริยาการของบาปอากุศลก็มีเยอะแยะแต่รวมความแล้วเรียกว่ามันเป็นธรรมารมทั้งนั่นเลย ไอ้ส่วนที่เป็นกุศลก็ดีเป็นอกุศลก็ดีเป็นอภัยากริตไม่ใช่บุญไม่ใช่บาปก็ดีเม่นี่ก็รวมเรียกว่าสังขารธรรมสังขารธรรมทั้งหลายเหล่านี้ล้วนแต่เป็นของไม่เที่ยงเกิดแล้วดับไปทั้งที่ส่วนที่เป็นบุญก็ตามเป็นบาปก็ช่างไม่ใช่บุญไม่ใช่บาปก็ตามถ้าหากว่าย่นลงสั้นๆอี่ก็เรียกว่านามธรรมานั่นเองเนี่ย มรนดาธรรมทั้งหลายที่เป็นกุศลหรืออกุศลหรืออภยยากตาธรรมมืนี้ไม่มีรูปไม่มีร่างอะไรไม่มีสีสันวันนะอะไรน,นี้นะเนี่ยในสติปัฏฐานนะพระพุทธเจ้าทรงสอนให้เจริญธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานเป็นอารมณ์ก็เพ่งพิจารณาธรรมที่เป็นกุศลเป็นอกุศล รมท,ที่ไม่ใช่บาปไม่ใช่บุญมูนนิล้วนแต่สักแต่วา่าทำไม่ใช่สัตว์ผุกคลตัวตนเราเขา่าอันนี้มันเป็นขั้นละเอียดเข้าไปแล้วแม้แต่ธรรมที่เป็นกุศลก็ทรงสอนไม่ให้ยึดมั่นถือมั่นนู่นไม่เฉพาะแต่จะปล่อยวางธรรมที่เป็นอกุศลอย่างเดียวแม้ธรรมที่เป็นกุศลก็ไม่ให้ยึดถือ พ่อยึดถือไว้ได้มันก็ไม่เป็นแก่นเป็นสารมันก็มีเกิดมีดับไปอยู่อย่างนั้นมันไม่มีอะไรที่จะยั่งยืนอยู่ได้ไอ้ที่เราบำเพ็ญบุญกุศลให้เกิดมีขึ้นนี่เพื่อชำระอกุศลให้หมดไปสิ้นไปเมื่ออาุุลดับไปคุศลก็ดับไปตามกัน เหมือนอย่างยาบำบัดโรคใครไข้เจ็บในร่างกายคนเราเมื่อรับทานยาเข้าไปยามันไปทําหน้าที่ขจัดโรคออกไปจากร่างกายอันนี้เมื่อโรคนี้ระงับไปยาก็หมดอายุไปตามกันเป็นอย่างนั้นหมดอายุไปตามกันเลยยานั่ะอันนี้ชั้นใดก็เหมือนกันเนี่ยทำที่เป็นกุศล เช่นกล่าวโดยรวบยอดว่ามักมีองค์แปดประการหรือศีลสมาธิปัญญานี่นะเมื่อบำเพ็ญให้เกิดให้มีขึ้นแล้วมันก็ทำหน้าที่ของศีลสมาธิปัญญาเองเนี่ยคือทำหน้าที่ขจัดกิเลสความโลภความโกรธความหลงมานะทิฏฐิอิทฉาพยาบาทาอะไรต่ออะไระให้ระงับดับไปจากกิตใจนี่มันนะ แล้วเมื่อกิเลสเรานั้นระง,งับไปศีลสมาธิปัญญาไอ้อมนี้มันก็ระง,งับไปตามกันเ,เมื่อมันระง,งับไปแล้วจะไปอาศัยอะไรนะบะนี้ก็ทำเหล่านี้พระพุทธเจ้าตรัสขึ้นเมื่อมันหมดเหตุปจัจจัยแล้ลมันก็ดับไปเมื่ออริยมรรคทำหน้าที่ขจัดกิเลสตัณหาให้ระง,งับดับลงไปแล้ว มันก็ยังเหลืออยอธรรมเป็นธรรมอันไม่มีเหตุไม่มีปัจจัยปรุงแต่งนั่นเรียกว่าท่านเรียกว่าอสังคตธรรมนั่นแหละอสังคตธรรมนี่เป็นธรรมไม่เคลื่อนไหวไม่มีโยกย้ายไม่มีเกิดไม่มีดับนั่นแหละเมื่อธรรมที่มีเหตุปัจจัยเหล่านั้นดับไปหมดแล้วมันก็ยังเหลืออยู่ที่อสังคตธรรมนั่นเอง ราสังคดธรรมนี่ถ้าว่าโดยสมมุติให้เข้าใจกันง่ายๆมันก็ได้แค่ดวงกิดที่ละกิเลสแล้วมันตั้งมั่นอยู่โดยลำพังไม่ได้อิงอาศัยธาตุสี่ขันห้าอะไรเนี่ยมันตั้งอยู่โดยลำพังเลยเพราะฉะนั้นเมื่อธาตุสี่ขันห้ามันวิบัติแปรปรวนไปกิดนี้มันถึงไม่ได้แปรปรวนไปตามเพราะมันไม่ได้ออาศัยยึดมั่นอยู่ในธาตุสี่ขันห้าอันนั้น เหตุนั้นมันถึงไม่ได้แปรปวนไปตามจิตดวงใดที่ยึดมั่นถือมั่นในธาตุสี่ขันธ์ห้าเพราะว่าเป็นตัวเป็นตนอยู่ด้วยความยินดียินร้ายอย่างนี้นะพอธาตุสี่ขันห้านั้นมันวิบัติแปรปวนไปจิตนี้มันก็แปรไปตามวันไว้ไปตามออก็เป็นทุกข์ไปตามนั่นเรียกว่าเป็นทุกข์ทั้งร่างกายเป็นทุกข์ทั้งจิตใจด้วย เ <c oughs> ช่นนี้แหละการบำเพ็ญทางจิตใจนี่จึงชื่อว่าเป็นสิ่งที่ควรกระทำบำเพ็ญให้เป็นไปแท้ๆเพราะถ้าบุคคลได้มาไม่ฝึกจิตใจตัวเองนี่แล้วมันก็จมอยู่ในห่วงแห่งกองทุกนี่แหละหนีจากทุกไม่ได้เลย <c oughs> ก็เป็นอยู่อย่างที่เราเป็นอยู่ในปัจจุบันนี่แหละ บางทีมันก็อาจได้เสวยทุกยิ่งไปกว่านี้อีกเมื่อเกิดความประมาทไปทำบาปอย่างที่ว่ามาแล้วนั่นเองมันจะต้องได้ไปเสวยทุกอยู่ในอบายภูมิทั้งสี่มีนรกเป็นตน้นไม่ใช่ว่ามันจะได้เป็นทุกอยู่เพียงเท่านี้นะบุคคลผู้ประมาทอ่ะมันเป็นอย่างนั้นเรืองมันนะทีนี้ผูใ้ใดมาภาวนาเห็นอัตภาพร่างกาย เป็นของไม่ใช่ตัวตนไม่ครยึดคนถืออย่างนี้แล้วแต่ว่าอินทรีย์ก็ยังอ่อนอยู่ไม่สามารถจะพรงวางขันห้านี้ได้โดยเด็ดขาดไปได้อย่างนี้ก็อ,อาศัยขันหานี้แหละสั่งสมบุญกุศลเข้าไปไม่ไม่ไม่ใช้ขันหานี้ไปทําบาปต่อไปแบบนี้น่ใช้มันแต่ทําบุญกุศลทําประโยชน์ตนและผู้อื่นเท่านั้น เช่นนี้แล้วบุญกุศลมันก็เจริญงอกงามขึ้นไปเรื่อยๆนี่อานิสงส์แห่งการภาวนาเห็นอัตภาพร่างกายนี้ว่าเป็นอนิจจทุกขังอนาัตานี่สรุปลงไปแล้วเรียกว่าทําให้คนเรานั้นละบาปได้อย่างต่ํานะนี่นะอละบาปได้ทําให้ทําบุญกุศลให้เกิดให้มีขึ้นในตนยิ่งๆขึ้นไปได้อย่างสูงก็ ทำให้ได้บรรลุมรรคผลธรรมวิเศษขั้นใดขั้นหนึ่งหรือว่าบรรลุมรรคผลถึงอรหัตตผพล,ละอาสวะกิเลสได้โดยสิ้นเชิงเพราะการละอุปทานความยึดมั่นถือมั่นในขันหานี่แหละได้โดยเด็ดขาดแล้วกิเลสก็หมดสิ้นไปตามกันเนี่ยถ้าผู้ใดยังยึดถือขันหานี้ไว้แม้น้อยหนึ่งกิเลสตันก็มีน้อยหนึ่งเท่ากันนั่นนะ ยืดขันห้านี่ไว้มากเท่าไรกีเลตนั่นก็มีมากอยู่เท่านั้นมันเป็นอย่างนี้เรื่องของเรื่องนะเพราะฉะนั้นคนเรานี่นะจึงว่าเมื่อได้ฟังคำสอนของพระทธเจ้าแล้วให้พึ่งพากันที่นาห็นโทษของบาปกรรมนี่ให้มากมากอ,มอันนี้สำคัญทีเดียวเลยแต่คนส่วนมากเนี่ยมันไม่ค่อย เห็นโทษแห่งบาปกรรมนะเ,ออเพราะว่าบาปกรรมที่บุคคลกระทาลงไปเด้ยมันไม่มันไม่ให้ผลในปัจจุบันนี่ทําไปแล้วก็เลี้ยไปอย่างนี้นะเอาอยุงมากัดตัวหนึ่งตบเปีย้ยลงไปแล้วก็มึงมากินกูมึงต้องตายอ,อย่างนี้แล้วก็เฉยไปเลยไม่เห็นว่าการตบยยงนั่นมันจะให้ผลปัจจุบันอ,อ บาปมันจะตามสนองอนปัจจุบันอย่างนั้นอย่างนี้นี่ไม่มีนี่แหละมันทําให้คนเราย่ามใจอ่ะต้องตอบยุงบ่อยๆเลยวันนี้เพราะตบไปแล้วมันไม่มันไม่ให้ผลเป็นทุกข์เดือดร้อนอะไรในปัจจุบันนี้อนี่ยกตัวอย่างให้ฟังแม่ทําบาปอย่างอื่นๆมันก็เหมือนกันนั่นแหละคนไปชลาใจตรงนี้เลยมันถึงย่ามใจทําบาปได้อย่างไม่สะดุง้งกลัวว่าทอบาปมันจะตามสนองให้เป็นทุกข์ ก็ทำลงไปแล้วมันให้ผลมันเมื่อมันไม่ให้ผลปัจจุบันนี้แล้วเราเลยถือเอาว่าบาปนี้มันจะไม่ให้ผลต่อไปอีกคนส่วนมากเข้าใจไปตำหนองนั้นเนี่ยดังนั้นจึงอยากจะเตือนเพื่อนพุทธบริษัททั้งหลายในที่นี้ไม่ควรที่จะเข้าใจอย่างนั้นก็อย่างที่เคยพูดว่าบ่อยๆแล้วแหละแต่ว่าต้องพูดเรื่อย ก็เมื่ออัตภาพร่างกายนีนอาศัยบุญกรรมบาปกรรมที่ได้ทามาแต่ก่อนนั้นมันตามมาตกแต่งให้เมื่อมันตกแต่งให้เป็นรูปเป็นนามนี้ขึ้นมาแล้วมันก็รักษาแบบนี้มันก็ตามรักษามาโดยลําดับอย่างนี้แม้ว่าบุคคลน,นั้นจะไปทําบาปทําทั่วอะไรใส่ตัวเองมาอย่างนี้กรรมชั่วที่เขาทําในปัจจุบันนั้นมันก็ให้ผลไม่ได้เพราะว่ากรรมดีหรือกรรมชั่วที่เขาทํามาแต่ก่อนมันกําลังให้ผลอยู่ กรรมชั่วที่บุคคลทำใหม่ๆนี่มันจึงให้ผลไม่ได้นี่นะต้องให้เข้าใจอย่างนี้เมื่อผูใ้ใดเข้าใจอย่างนี้แล้วนั่นแหละเพื่อนจึงไม่ทำบาปกันจึงเว้นเลยหาทางหลีกเว้นเลยเพราะว่าเมื่อเมื่อหมดจากผลบุญผลบาปที่ตนได้ทำมาเทชาติก่อนนั้นลงเมื่อใดแล้วบุญใหม่บาปใหม่นี่มันจึงให้ผลสืบต่อได้ ถ้าบุญใหม่นี่มันมีกําลังมากกว่าบาปไม่บุญใหม่มันก็มีสิทธิ์ให้ผลไปก่อนแต่บาปนั่นมันก็คอยตามสะกดรอยไปอยู่อย่างนั้นแหละพอพอบุญนนั้นใหม่ที่มันให้ผลมปนั้นหมดอายุลงบาปนั่นมันก็ให้ผลสืบต่อเอมันเป็นอย่างนั้นเดืองมันนะให้พากันเข้าใจให้ดี <c oughs> ถ้าบาปมีกําลังเหนือกว่าบุญในปัจจุบันนี่อย่างนี้ เวลาหมดบุญเก่ากรรมเก่านั่นแล้วบาปนี่มันก็มีสิทธิ์ให้ผลไปก่อนเลยบ่านี้บุญก็คอยให้ผลตามหลังเป็นอยู่เนี่ยชีวิตของคนเราอย่าสงสัยเลยอืมไม่ควรจะสงสัยแล้วเราจะสงสัยทําไมในเมื่อมันปรากฏชัดอยู่ในปัจจุบันนี่แล้วเป็นสักขีพยานเห็นชัดอยู่แล้วนี่น,นั่นแหละเพราะบางคนนี่อยู่มาดีดีนี่ เกิดมีอันเป็นไปขึ้นปัจจุบันทันด่วนเลยหมายความว่าเกิดความวิบัติอะไรขึ้นปัจจุบันทันด่วนอย่างนี้ก็มีอนอะให้ไปนึกไปฝันว่าคนพวกนี้นะมีกําลังกายแข็งแรงอยู่ดีดีนี่นะกินได้นอนหลับอะไรอยู่นี่นะจู่ๆแล้วไปเกิดหัวใจวายตายลงไปอย่างนี้นะหรือจู่ๆบางทีก็เกิดมีคนเข้ามาดักฆ่าให้ตายลงอย่างนี้นะมือนี้แหละ มันเห็นได้ชัดๆเลยเนีย่แล้วบางคนที่เไม่ได้ประสบอุปติเหตุอะไรต่างๆหู่นั้นเลยตลอดชีวิตอย่างนี้ก็มีนั่นเลยดำเนินชีวิตไปอย่างราบรื่นไปถึงจะมีอุปสรรคก็เพียงเล็กน้อยแก้ไขตกไปได้อย่างนี้เนยกดทั้งนี้ทั้งนั้นก็เนื่องมาแต่บุญกรรมแต่งต่างคนต่างก็ทำมาไม่เหมือนกันน,ะนั่นเองแหละ มันอํานวยผลให้แตกต่างกันดังนั้นนักปราชญ์ทั้งหลายท่านรู้อย่างนี้นะท่านจึงพยายามเว้นบาปกรรมให้มันหมดมันสิ้นไปจริงจริงพยายามสั่งสมบุญกุศลให้เจริญขึ้นในตนอย่างเต็มความสามารถบุญกุศลนี่นะเมื่อเจริญมากขึ้นไปเท่าไหร่มันก็จะขจัดกิเลสบาปธรรมนี้ให้เบาบางออกไปเท่านั้นจนกว่ามันจะหมดสิ้นไป ดังแสดงมาขอยุติลงเพียงเท่านี้